สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเอก LYT นะ วันนี้พามาดู ล้อตัวนี้เลยครับ Pursuit นะครับ ขอบ 16 ตัวนี้กว้างเท่าไหร่นะ
8 ครึ่งครับ
กว้าง8ครึ่ง6รู139 off 0นี่ครับ สวยๆแบบนี้เห็นป่ะ มีฝา และน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้ดูลายยาง แบบนี้ครับ ตัวนี้เป็น Sumaxx นะครับ AT 265 70 16 ใส่กระบะตัวสูงนะครับ โดยตรงนะครับ ตัวเตี้ยใส่ได้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็น6รู139ตัวเตี้ยก็ ใส่ได้นะครับ แต่ว่าเราใส่ยางเล็กลงมาหน่อยนะครับ ทีนี้กำลังแพ็คส่งเนี้ยส่ง จังหวัดอะไรไม่รู้นะ
ขอนแก่น
จำไม่ได้ที่ไหนนะ
ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนะครับ เตรียมส่งขอนแก่นและเป็นยางใหม่ปี 22 พอใส่ยางออกมาแล้วก็จะสวยๆประมาณนี้ ผมบอกเลยว่าดุมากนะครับดุมากๆครับแต่กล้องไหนมาลองแพนดูใกล้ๆครับ ถ้าใครสนใจ ชุดโปรโมชั่นชุดนี้ก็สามารถทักมาทางข้อความเพจได้ครับมา วันนี้ผมเอก LYT ต้องลาไปก่อนก็พามาดูล้อง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ